Enough for me is not much for you. Won't you forgive me? That's all I can do. Can you feel my heartbeat when I'm close to you?
สวัสดีค่ะ
How, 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 how? Can you feel my heartbeat when I'm close to you? How, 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 how?
เซตที่ดิวชอบเป็นพิเศษน่าจะเป็นเซตแรกๆอะค่ะประมาณสามชุดแรกเพราะว่า มันค่อนข้างมันค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็ยังมีความใสยังมีความแบบคือโทนสีด้วยโทนสีด้วยค่อนข้างน่ารักอะไรเงี้ยหรือปกติแล้วคือตัวเองเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างเป็นโทนสีดำเยอะแล้วก็ทาปากสีแดงบ่อยก็เลยชินแล้วกับลุคที่สองมากกว่า
You can you feel my heartbeat when I'm close to you? I never find another way to say I love you more each day. It's quite romantic, I know. That's how I wanna feel.
เขาไม่เคยมองว่าตัวเองเซ็กซี่เท่าไหร่เลยค่ะ เป็นคนตัวเล็กๆ แล้วก็แบบไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบผู้หญิงเซ็กซี่ที่แบบมีเซ็ก appeal เยอะอะไรขนาดนั้น เวลาที่ Dew คิดว่าตัวเองเซ็กซี่น่าจะเป็นเวลาที่ Dew ใส่กางเกงขาสั้น หรือใส่กระโปรงสั้นๆ เพราะว่า ขา Dew น่าจะเป็นจุดเด่นมากกว่าส่วนอื่นๆนะ Dew ว่า
Heartbeat when I'm close to you. How, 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 how can you feel my heartbeat when I'm close to you? How, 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 how?
คงน่าจะได้คงน่าจะได้ชมละครค่ะ เป็นละครของช่องสามค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ
I love you more each day. It's quite romantic, I know. That's how I wanna feel today. Yeah, I wanna feel this way today.
ค่ะยังไงก็ฝากผลงานเกี่ยวกับด้านการแสดงแล้วกันนะคะ อาจจะมีมาให้ชมเร็วๆนี้ค่ะ น่าจะเป็นละครทางช่องสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
Heartbeat. Can you feel my heartbeat? Can you feel my heartbeat? Can you feel my heartbeat when I'm close to you?